ราคา พร้อมติดตั้งแล้วก็ตั้งศูนย์ชุดนี้อยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับผมก็จบให้หล่อๆนะครับใช้งานเนียนๆนะครับวิ่งสบายๆไปได้ทุกที่นะครับ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ร้าน Thai Plus Raceway Auto Service อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับผมสำหรับสถานที่ตั้งร้านนะครับผมก็จะตั้งอยู่ที่กิโลเมตรที่หนึ่งอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับสำหรับทางร้านนะครับก็จะให้บริการนะครับเกี่ยวกับการ service ต่างๆครบวงจรนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเกียร์ช่วงล่างต่างๆระบบเบรกนะครับผมตัวนี้แล้วก็ทางร้านเราก็จะมีจำหน่าย แม็กยางนะครับผมโช้คอัพ ช่วงล่างต่างๆนะครับผมทั้งในรุ่น standard และรุ่นอัปเกรดครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจในสินค้าและบริการของเรานะครับผมสามารถติดต่อได้ตามเบอร์ด้านล่างที่แสดงให้เห็นบนหน้าจอนี้นะครับผมสำหรับวันนี้เราก็จะพาทุกท่านมาชมครับผม Toyota Hilux Revo นะครับผมเข้ามาทำการจัดทรงจัดสเต็ปยกสองนิ้วกับทางร้านนะครับผมด้วยชุดโช้ค Profender นะครับผมแล้วก็ ล้อแม็กซ์ Lenso ครับแล้วก็ยาง BF Goodrich KO2 นะครับผมก็เดี๋ยวไปชมกันครับว่ารูปร่างหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงกันครับ สำหรับ Revo คันนี้นะครับผมก็จะประกอบไปด้วยชุดโช้คหน้า Profender OEM สองจุดห้า นะครับที่มาพร้อมกับสปริงหน้าและกระบอก sub tank ปรับแปดระดับนะครับผมโช้คหลังก็จะเป็นตัว Piggyback ปรับแปดระดับผมที่มาพร้อมกับตัว sub tank นะครับที่ติดอยู่กับตัวกระบอกโช้คนะครับผมตัวนี้นะครับ ด้านหน้านะครับสำหรับรถยกเราก็จะเสริมตัวปีกนกปรับองศานะครับผมเพื่อปรับให้มุมล้อนะครับตั้งตรงนะครับผมหน้าไม่ไวตั้งศูนย์ง่ายนะครับผม นะครับแล้วก็ตัวเพจเลื่อนกันโคลงนะครับจะจะเป็นชุดประกอบร่วมกับชุดโช้ค โอ อี เอ็ม สองจุดห้า เนื่องจากตัวโช้คค่อนข้างมีขนาดใหญ่ครับเราจะต้องเลื่อนกันโคลงเพื่อให้พื้นที่เพียงพอสำหรับการใส่โช้คหน้าตัวนี้นะครับสำหรับด้านหลังนะครับผมก็จะเป็น ก็ลองปรับองศาจาก Profender นะครับสำหรับผู้ที่ต้องการยกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสเต็ปหนึ่งนิ้วสองนิ้วนะครับหรือว่าสองนิ้วครึ่งนะครับเราสามารถเลือกได้ว่าต้องลูกค้าต้องการความสูงขนาดไหนนะครับในด้านหลังนะครับตัวนี้เป็นงาน ซี เอ็น ซี จากโรงงานนะครับผมแข็งแรงนะครับไม่มียุบนะครับตัวนี้ ทนทานใช้งานยาวๆนะครับราคา พร้อมติดตั้งแล้วก็ตั้งศูนย์ชุดนี้อยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับผมก็จบให้หล่อๆนะครับใช้งานเนียนๆนะครับวิ่งสบายๆไปได้ทุกที่นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผมต้องการให้ทางร้านนะครับจัดส่งยกสองนิ้วนะครับสเต็ปใช้งานหล่อๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นงบเท่าไหร่ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ทางร้านสามารถจัดให้ได้ตามงบนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับผม ศูนย์ สาม แปด สี่ สาม เก้า หนึ่ง เก้า เก้า นะครับผมก็ยินดีให้บริการครับผม Thai Plus Raceway Auto Service ขอบคุณมากครับ